เน นา ยามมากำดอกไฟพี่ฟังอาตมาสอนก่อนสิหลับสินอนให้คอยภาวนาว่าแห เกิดเป็นคนมาแล้วให้ฟังคำนอพ่อแม่เฒ่าแก่ให้หูไว้เอาไปใส่คอยกระทำอีกอันหนึ่งขอให้พวกพี่น้องต้องหำคะนิ่งคิดเดี๋ยวนี้ไทยแหลมทองกำลังจะเลื่อนเดินก้าวขอให้เอาอาหุมของธรรมมันประเสริฐเกิดมาในโลกนี้อย่าทำให้ดอกใสโต ถึงรูปร่างสิบอกโกไรเกียรติโตดำขอให้มีศีลธรรมระเบียบดีก็พอแล้ว แนวโตมีกะยาไปยันย่อดูแค้นท่านผู้อื่นขันโตมีอย่าเบาเพิ่นห่มให้ใส่ผู้จน อีกอันหนึ่งขันโตโหพังโกอย่าดูถูกคนดำน้อยโยมน้อง ขันเจ้ามีเงินคำอย่าเหยียดยามดอกคนให้ ขันเจ้ามีเงินล้านเต็มถงอย่าฝ่าหงบาดหาถงขาดก้นสิจนให้ดอกเมื่อลุน นาง ขันได้เป็นนายแล้วอย่าลืมคุณพวกไผได้เป็นผู้ใหญ่บ้านอย่าลืมข้าราษฎร นะขันเฮามีสองซ้อนบอกว่าไผอย่าเฝ้าว่าบาดหาเขาไปเป็นพ่อห่างและแม่ห่างยังสิได้ดอกเอาเขา คำโบราณเพิ่นเว้าให้เจ้าเพิ่งคะนิ่งคิดวาสนาของคนบ่เที่ยงสันดอกหันเลียวบางที่เป็นคนให้ บางที่เป็นนอกคนสัว ให้กับดีอยู่บ่แล้วแนวนี้หากสู่คนพวกพ่อตาแม่โซนให้มองเบิ่งอนาคต ตั้งแต่ตดของโตกะว่าหอมนอพ่อแล้ว โทษของตัวมีพ่อข้าทอผู้เขาดอกเล่ากากะยังเห็นพ่อรีบลี โทษพื้นท่อแมงมีใหญ่ท่อผู้ทอล้านแนวนั้นก็มากลาย นะถึงสิโหพังหายอย่าลืมลายศีลธรรมแนวนอกดำในขาวพุทธองค์เพิ่นทรงสีมันหักดีดีแท้ มภายในไสยศาสตร์บ่ขาดมาดรายหมายขาดอกผู้ใด ถึงแม่นสินใส่เหลื่อมเทียมอินนอลงลอกะตามทอนกิริยาวาดเบาของเจ้าหากบ่งาม นะมีแต่ซ้ำไปเรื่อย งามกายหลอกหน้าแขกคือดังเชื่อดอกไม้งามได้กินบ่หอม อย่าเสียจองเว้นแท้ตายไปสิลำบากเว้นสิติดตามโซน ตามก้นแม่นบ่ไหล มีนิทานดอกเก้าไว้สิได้เล่าให้โยมฟังยังมีชายเมียสองของถนอมดอกเพี้ยนเลี้ยงเมียใหญ่เป็นมันแท้ เมียไปได้ลูกอ่อนพอตอนท้องใหญ่ขึ้นเมียเจ้าผู้ใหญ่หลวง เลยเล่าลวงเมียน้อยให้กินยาขาลูกอ่อนปวดอุทอนเจ้าเจ้าขั้นเจ้าหักแก่จวน เลยเล่าลูลูท้องเทื่อที่สองเกิดขึ้นไหมเมียใหญ่หาดอกทั้งขาคือแทวดังหลัง นาง สองที่แล้วที่ที่สามทองแก่เมียใหญ่หวังเพมา เมียน้อยให้จมจมเลยเอายาผสมหวานของเมาหล่อมาเนียงฟังเสียงออดออดเว้าคำเล่าหอยดอกอ่อนหวาน เมียน้อยหลงล้มเจ้า กินยามรณาตก่อนใจนางเสียขาดนางได้ผูกกดไว้ให้กูขาดอกเมื่อลุน นางเลยเราสูญดับจ้อยตายไปเกิดชาติใหม่เมียใหญ่เกิดเป็นไก่กาอยู่ในบ้านดอกแห้งเดียวเมียน้อยกำไรเกี่ยวไปเกิดดอกเป็นแมวแมวกะนำปองเว้นไก่ลายบ่มีแล้วแมวเลยกินเสียเสียง สองที่เกียงอ้อยหอยไก่ลายออกลูกน้อยไปกินเสียง แม่นบ่ยางนั่นละนาสาธา โยมโอ้ยน้อง นาง เอาเทื่อที่สามแมวไปพ่อกินทางแม่มันน้ำไก่เลยถามเว้นจองกันต่อไปดอกไผ่นาขอให้กูไปขากินมันทั้งลูกอ่อนพอแต่ว่าทอนั้นก็ลงท้องดอกแห่งแมว พอแต่ไก่ตายแล้วก็เลยเกิดเป็นเสือแมวเลยกำน้ำเฟือไก่ไปดอกเป็นเนื้อเสือก็มากินซ้ำสามที่นอพร้อมพำทั้งแม่เนื้อลูกเนื้อไปกินเสียงแม่นบ่ยังเนื้อก็ตั้งจองเว้นต่อบ่มีถอยกำน้ำคอยไปเป็นยักษ์อยู่ป่าดงนอกคงดาวเสือก็กำน้ำอยู่ ง ชั่วไปเกิดชาติใหม่เกิดเป็นคนเที่ยงแท้ข้าวนี้ว่าสั้นสายย่านยากหลายจึงพากันไปขอโซนพระโคดมองค์ประเสริฐเพิ่นเลยตรัสบอกให้เว้นสิสิ้นดอกเสื่อมสูญ เพราะว่าชนเฉียวหายจองเว้นนอติดต่อขอให้พวกพี่น้องอย่าจองขอดอกต่อเว้น มันสิเป็นดอกคือเว้าจ๋ามาได้ยินบ่ขอให้พวกพี่น้องที่ฟังแล้ว อย่าก่อเวรนั่นละนาสาธ โยม